สวัสดีครับวงนกเขาใหญ่ลพบุรีวันนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับที่โทรมาสั่ง นกอก ที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีก็ขอบพระคุณครับนี่ครับวันนี้มาบ้านเซียนแร่ครับนี่ครับโอ้โหเซียนแร่ขี้โม้ไปหน่อยครับแต่เขาว่ามีนกมงคล Channel ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวมาแนะนำตัวครับอันนู้นนกอะไรนะ
นกต่อครับอยู่ในวันนี้ก็ต้องนกต่อ
อ่าลูก อ่าลูกอะไรครับ
นกป่าร้อยครับ
กี่กุกครับ
กุกเดียวครับ
อะไรไปต่อยังไงงี้พันเนียดยังไงมีใบ้ไม้ครึ่งไม่ใบไม้ครึ่งยังไงเนี่ย
โอ้ โอ <laughs> อ้าวนกเก่งไม่ต้องแซมมาก
ฮะ เอาต่อสายไฟเลยพุ่มไม้
<laughs> ได้ทุกอย่าง
เอาได้ทุกอย่างใช่ไหมนี่
ชักเป็นร้องครับ
อ่าถ้าไม่ร้องไม่ใช่นกต่อใช่ไหม
เออไม่ใช่นกต่อ
อ่าชื่อเจ้าอะไรครับตัวนี้
<laughs> เจ้าทองคำครับ
อ๋อเจ้าทองคำครับนี่ครับ
<laughs>
อ่าเฉลยเยอะไหมครับนี่
เลย เยอะ
อ่าเยอะเท่าไหร่ครับ
ตกห้าสิบ
อ๋อตกห้าสิบตัวครับนี่ครับเจ้าทองคำนี่ครับเจ้าของคือตะเล่ฉายาครับมามาดูครับ ตัวแรกตัวนี้อะไรเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
ปีกขาวนิดๆปีกแซมขาว
ปีก ปีกแสมขาวลูกอะไรเนี่ย
ลูกป่าครับ
ลูกป่าร้อยหรือป่าไม่ร้อย
ป่าร้อยครับต่อได้ไม่รู้ร้อยหรือเปล่า
อ่าป่าร้อย ต่อได้มาจากป่า
ต่อได้ทั้งป่า
อ๋อโอเคกี่กุกเนี่ย
ตัวนี้กุกเดียวครับ
โอเคอ่ะตัวนี้ล่ะ
อันนี้หางขาวครับสองกุก
หางขาวยังไง
ขาวยังไงไม่รู้หางข้างๆครับ ขาวไม่รู้จะว่ายังไง
<laughs>
<laughs> มันไม่โชว์
เจ้าของ นะครับอ๋อนี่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 
เออ หางข้างขาวตลอดเส้นครับ
อ๋อได้ เอาตลอดเส้น
แต่แต่ยังยังหลุดอยู่ยังไม่ไอ้นี่
อ่าอ๋อนั่นน่ะน่ะลูกอะไรครับนี่
ยัง นี่ก็ลูกป่า
ป่าร้อยใช่ไหม
ร้อย
โอเคกี่กุกครับ
สองครับ
มีคารมบ้างไหม
ก็นิดนิด
อ่านิดนิดอ่ามาตัวนี้อ่ะ
ดีคูดีอันนี้ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยก็ลองไปตัวเมียครับ
ตัวเมีย กี่กุกครับ
ตัวเมียสองกุก
สองกุกลูกอะไร
ลูกป่า
เอาไปผสมพันธุ์ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยไข่ร่วงหลายรอบแล้ว
อ๋อไหนรอบแล้ว
อืม
อ่ะแล้วตัวนี้อ่ะลูกอะไรครับ
อันนี้ลูกพ่อหลิวตันแม่กุกเดียว
ครับคารมไหม
ไม่คารมนิดนิด
ลมนิดนิดโอเคชอบอะไรก็โทรหาโอนกเขาใหญ่บุรีจะได้จัดส่งครับโอนจริงส่งจริงครับนี่ตัวนี้กี่กุกเนี่ย
กุกเดียวครับ
กุกเดียวลูกยี่ห้าครับนี่ครับนี่ครับครับสวัสดีครับนี่ครับ มีนกเยอะครับแล้วก็มีไก่ด้วยครับนี่นี่ไก่ตีเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นเงินร้อย เงินพันครับมีครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ